มาตรา 5 พรบ.แรงงานสัมพันธ์ นายจ้าง หมายความว่า ผู้ซึ่งตกลงรับลูกจ้างเข้าทำงาน โดยจ่ายค่าจ้างให้ และหมายความรวมถึง ผู้ซึ่งได้รับมอบหมาย จากนายจ้างให้ทำการแทน ในกรณีที่นายจ้างนั้นเป็นนิติบุคคล หมายความว่า ผู้มีอำนาจกระทำการแทนนิติบุคคลนั้น และหมายความรวมถึงผู้ซึ่งได้รับมอบหมาย จากผู้มีอำนาจกระทำการแทนนิติบุคคล ลูกจ้าง คือ ผู้ซึ่งตกลงทำงานให้แก่นายจ้าง เพื่อรับค่าจ้าง สภาพการจ้างคือ เงื่อนไขการจ้างหรือการทำงาน กำหนดวันและเวลาทำงาน ค่าจ้าง สวัสดิการ การเลิกจ้าง หรือประโยชน์อื่นของนายจ้าง หรือลูกจ้าง อันเกี่ยวกับการจ้าง หรือการทำงาน ข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างคือ ข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง หรือระหว่างลูกจ้างกับสมาคมสหภาพแรงงาน เกี่ยวกับสภาพการจ้าง ข้อพิพาทแรงงานคือ ข้อขัดแย้งระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง เกี่ยวกับสภาพการจ้าง ผ่านการปิดงาน คือการที่นายจ้างปฏิเสธไม่ให้ลูกจ้างทำงานชั่วคราว เนื่องจากข้อพิพาทแรงงาน การนัดหยุดงานหมายถึง การที่ลูกจ้างรวมกันไม่ทำงานชั่วคราว เนื่องจากข้อพิพาทแรงงาน สมาคมนายจ้างคือ โครงการของนายจ้างที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัตินี้ สหภาพแรงงานคือ องค์การของลูกจ้างที่จะตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัตินี้ สหพันธ์นายจ้างคือ องค์การของสมาคม ตั้งแต่สองสมาคมขึ้นไป ที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัตินี้ สหพันธ์แรงงานคือ องค์การของสหภาพแรงงานตั้งแต่สองสหภาพขึ้นไป ที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัตินี้ นายทะเบียนคือ ผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน คือ ผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติการพระราชบัญญัตินี้ อธิบดีคือ อธิบดีกรมแรงงาน รัฐมนตรีคือ รัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้